ฉากนี้ท่านผู้ชมครับบทบาทการแสดง พระเอกน้องแน๊กกิตติพร วินิจครับ
เสียงจากกิตติพร ในตาโศ ขอ ฝากโช วาสนา ช่วยเชียร์พระเอกคน คนกราบนาย พี่น้อง ผมยังไม่ดัง ไม่โด่ง บางครั้งยังเล่น ไม่ดี ไม่เหมือนพระเอกรุ่น พี่ เพราะยังมีพวกพ้อง มาเลียงรวง พวงมาลัย ไม่มีใครใคร เรียกหา ก็ไม่สนใจ หรอกนายนะ ขอเพียงได้มา สนอง ช่วยปรบมือให้ ถ้าใจสงสาร แม้ไร รางวัล เงิน ทอง
ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับเพลงแน็กนะครับ ขอบคุณครับ
ชีวิตของข้าเจ้าขุนเรือง เกิดมาเป็นทหาร รับใช้องค์กษัตริย์สุริชัย เป็นคำสั่งของพระองค์ท่าน3 โมงเช้าให้ทหารทุกคนขึ้นเฝ้า วันนี้ก็เช่นเดียวกันข้าขุนเรืองจะขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านจะดีกว่า ตัวของเราตั้งใจ ไม่อยู่ช้า จะเดินท มุ่งหน้า เอ่ย โรลี
เป็นโลวิถีนำโดยพระเดชัยพร้อมกับเราทหารหารมากมายท่านผู้ชมครับ